สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา review นะครับ เราไม่ได้ review ตัว BOOX ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ebook reader เนาะ ตัวนี้เป็น สิบจุดสอง นะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมา review stylus สามแบบเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พร้อมกับหัว หัว pen tip นะครับของตัว stylus ทั้งสามแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวนี้เป็น stylus ที่แถมมาพร้อมกับเครื่องนะฮะ ก็แน่นอนนะครับของคู่ตัวยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำเป็นอันนี้อ่ะอันนี้เป็นปากกาอยู่แล้วเนาะเป็นดินสออยู่แล้วนะครับ ก็จะสามารถ ควบคุมน้ำหนักนะฮะจะเห็นได้ว่า เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้เนาะอันนี้เบาๆ พอกดแรงขึ้น เนี่ยนะครับ ทีนี้ จริงๆตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันลบไม่ได้นะครับ มันต้องต้องซื้อตัวแพงอีกตัวหนึ่งถึงจะเอาข้างหลังเนี่ยมาลบได้เนาะ เวลาลบก็เราก็ต้องไปจิ้มตัวนี้ แล้วก็เอามาลบนี้อีกทีหนึ่งอยู่ดีนะครับ อันนี้ทำให้มีความรำคาญ ผมก็เลยลอง ลองซื้อเอ่อของยี่ห้ออื่นมาดูนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้ของเลมี่นะครับ แต่ว่าทรงมันได้เลยทีเดียวนะ ก็เป็นทรงปากกาเลมี่เลยนะครับ หัวก็จะเป็นหัว เขาบอกว่ามันเป็นหัวแข็งเนาะ เป็นแบบนี้นะฮะ เอ่อเขียนไปแล้วเนี่ยนะครับ ถามว่าดีไหม ลืม โอเค เขียนไปแล้วดีไหมนะครับ ก็เขียนใช้ได้นะครับ แต่มีความรู้สึกว่า เส้นมัน ด้วยความที่ตรงนี้มันแหลมนะครับ เส้นมันออกจะเล็กไปนิดนึงนะฮะ ในในกรณีที่เลือกหัวเหมือนกันนะ ผมว่าเส้นมันค่อนข้างเล็ก เห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นมันค่อนข้างเล็ก ถ้าเกิดว่าเอาปากกาคู่ตัวมาเขียนเนี่ย เส้นมันจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ทำให้ผม เอ่อไม่ชอบ feeling นะครับ แล้วก็ ตอนที่หัวมันขูดไปเนี่ย มันมีความลื่นมากกว่าเนอะ ผมชอบเอ่อ texture เวลาขูดตัวเนี้ย มันมันมีความหนืดหนืดอ่ะ ใกล้เคียงกับ กับปากกาหรือดินสอที่เราเคยใช้มากกว่านะครับ แต่ตัวนี้มีปุ่มนะครับ มีปุ่มอยู่ตรงนี้หนึ่งปุ่ม ถ้าเรากดปุ่ม ตรงนี้นะครับ แล้วเอามาวาดมันจะกลายเป็นการลบนะครับ ปรากฏว่า ตัวนี้กับกับลบได้นะ ราคาก็ถูกมากเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นความหวังหมู่บ้านนะครับ ก็คือ เขียนได้นะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ได้เลย ลบตรงนี้ได้เลย แต่ปรากฏว่า แพงกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันมันมันไม่ work ที่สุดเนาะ เนื่องจากข้อที่หนึ่งนะครับ หัวมันเนี่ย มันกดได้นิดนึงนะครับ แล้วก็มีปุ่มอยู่ตรงนี้ ทีนี้เวลาเขียนไปบ่อยครั้งที่มันไม่ติด เนี่ยไม่ติดเลย แต่ถ้าเรา กดตรงนี้ ก็จะติดนะอ่าก็จะติดอันนี้ไม่ติดอีกแล้ว แต่เอ่อแต่ถ้าเรากดกดเนื่องจากหัวมันกด หัวมันกดได้อย่างนี้นะฮะ ถ้าเรากดลงไป อ้าวอันนี้ไม่ติดแล้วธรรมดากดลงไปแล้วก็จะติด จะได้เห็นได้ว่าอันเนี้ยเขียนเนี่ย ติดบ้างไม่ติดบ้างเห็นไหมฮะ มีความ งงงเนาะ สมมุติว่าอ่ะเราจะเขียนข้อความหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเขียนต่อๆกันเนาะไม่ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะลบ ลบ แต่เวลาเริ่มต้นเขียนเนี่ยตอนแรกถ้ากดเบาหน่อยก็จะไม่ติด แต่ถ้ากดว่าเอาเอาปากกามาจ่อแล้วกดปุ่มนี้ นี่ไม่โดนนะครับ เนี่ยไม่โดนนะปากกาผมไม่โดนจอนะก็เขียนได้เหมือนกันนะ หรือว่าต้องกดอันนี้แล้วก็เขียนไปด้วย เนี่ยมันก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ว่า ข้างท้ายมันเนี่ยเอ่อ เป็นยางลบที่ดีคือไม่ต้องกดอะไรแต่ว่าเอ๊ะจะว่าไม่ต้องกดอะไรก็พูดไม่ได้เพราะว่า ตอนท้ายมันนะครับมันกดได้นิดนึงเห็นไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลากเฉยๆ มันก็จะไม่ลบถ้าเรากดลงไปนิดนึง แล้วก็ลบเนี่ยมันถึงจะลบได้นะครับ ทีนี้ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ ดีสุดเนาะอุ๊ย ตัวนี้ดีสุดนะครับรองมาก็จะเป็น ปากกาที่มีทรงคล้ายจะเป็นลามี่เนาะหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้แย่สุดเนาะ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะร้อยกว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้นะฮะแล้วก็ตัวนี้สามร้อยเนี่ย คิดว่าน่าจะดีปรากฏว่ามันกิ๊กก๊อกมากเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือหัวปากกาเนาะ หัวปากกาเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างหนานะฮะ เนี่ยค่อนข้างหนา ถ้าเทียบกับหัวของแท้เนาะผมจะ หัวของแท้เนี่ยมัน เส้นมันเล็กมากเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามาเทียบกัน เห็นไหมครับมันเปลี่ยนด้วยกันไม่ได้ตัว ตัวถูกเนี่ยที่ไม่ใช่ของแท้นะครับเขามีหัวปากกาแถมมาให้ด้วยนะ สี่ห้า อันนะครับแต่เป็นหัวแบบนี้เลย นะครับ ไม่ไม่ไม่มีตัวหัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ถ้าซื้อ เอ่อใน High Tech เนี่ย ห้าอันห้าร้อยเก้าสิบนะครับทีนี้ผมก็เลยลองสั่งหัวมาเพิ่มนะครับ อันนี้คือหัวที่สั่งมานะครับถูกมากเพราะว่าซองนี้นะครับนะก็มีมีที่ ที่ที่เปลี่ยนหัวด้วยนะครับ ซองนี้ มีอยู่ห้าอันเนาะสามสิบกว่าบาท นะครับสั่งมาเยอะเลยสั่งมามีทั้งสี สีดำแล้วก็สีเทาด้วยนะครับก็คิดว่าจะเอามาลองใส่กับ กับปากกาของแท้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเทียบกันเห็นไหมครับ มันใกล้เคียงกันมาก ไซส์มันใกล้เคียงกันมาก เดี๋ยวลองลองใส่ดู ลองใส่ดูนะครับ ก็กดลงไป จะเห็นได้ว่ามันไม่สนิทเนาะ เห็นไหม มันควรจะเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยกดแล้วยังไงมันก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะ แต่เขียนได้ไหม